12 เดือน 5ใช่หรือเปล่าไม่รู้พูดไปเรื่อย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นี่มันนมกาแฟและไข่ควงเอาไปจิ้มทำไมดอกรูปนั่นนะฮะ นี่มันคืออีกมุมมองหนึ่งของโรคจิตใช่ไหม โอ้ เอา <laughs> ใครมากดกิ่งหน้าห้องเดี๋ยวเราไปทำงานสายไม่เอา <laughs> จดหมายหน้าขนลุกผมรู้จักเธอเนี่ยดีที่สุด บางทีอาจจะรู้จักเธอที่มากกว่าที่พ่อกับแม่เธอรู้จักก็ได้นะผมจะ เป็น หนึ่งในใจคุณ <laughs> เธอพูดกับผม เธอหยิบโทรศัพท์ของผมแล้วเอามาให้ผมผมรู้ว่าเธออาจจะรู้สึกเหมือนกับที่ผมรู้สึกก็ได้พวกเราตกหลุมรักกันวันนี้คือวันครบรอบ อะไรวะ โอ้ my god นี่มันโรคจิตของแท้ที่แท้ทรู ผมไม่อยากไปทำงานแล้วครับถ้าออกไปนี่กูจะโดนดักข่มขืนไหมเนี่ย อุ้ยก็นึกว่าทำไมมืดแปลกๆว้าว my god ผม อ้าย หิมะตก อุ้ยไม่อยากลงไปเลยอ่ะคุณป้า เลี้ยงลูกวันนี้อาจจะไม่ใช่คุณป้าอะไรก็ได้วันนี้อาจจะเป็นพ่อหนุ่มรูปหล่อคนไหนก็ได้ไม่เอานะจ๊ะเยี่ยม เอ๊ะ ผมเริ่มรู้แล้วอะว่าใครเป็นคนเขียนจดหมายคุณจำไอ้คนที่มายืนฟ้อนเล็บอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ <laughs> ที่ผมหยิบโทรศัพท์แล้วเอามาให้มันน่ะ โอ้โหคุณลุงแปะซะ ทำไมคุณลุงเป็นโรคจิตแบบนี้ นี่ครบรอบหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวนะ วัด รถสตาร์ทไม่ติด กลับไปทำสงสัยต้อง <laughs> สงสัยต้องไปรถบัสแล้วล่ะแล้วมันรถบัสมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเส้นทางมืดเปลี่ยวๆแบบนี้ใช่ไหมไม่เอามันมืดเกินไปนะครับ คนเรามันต้องไปที่หนทางสว่างสว่างสิ เพื่อจะไม่โดนดักตุ๋ยอะนะถ้าโดนโรคจิตลุมแก๊งแบบเนี้ย ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน เขาให้ไปรอรถบัสตรงไหนเนี่ยฮะ ตรงไหนวะ รถบัสรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์มาหมดนะครับไม่ได้กินผมหรอก เฮ้ย จะมาดักเราไม่เอานะ ครับถึงป้ายรถบัสแล้วครับรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์นี่คือ ป้ายรถบัส เยี่ยมไปเลยครับ เย้วันนี้เป็นสาวรถเมล์นะครับผมแม่มันต้องขับรถเองมันก็ได้สบายใจแบบนี้นะ ชิวๆกันไปอุ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย ลุงครับอย่าเดิน slow motion โอ้โหดูข้างหลังนี่คุ้นไหมครับเหมือนใครบางคนเลยเนาะ เดี๋ยวใช่มาเซ่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านกาแฟเฮ้ยคุณลุงทำไมต้องกระตุกขนาดนั้นนะผม เยี่ยมอย่าให้มันเงียบเกินไปนะครับ แล้วมันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นเลยเหรอ ไม่ต้องมอง ไม่ดู ไม่เราไม่รู้จักกันเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วคุณมาทำลายฉันทำไม โฆษณาเก่าเลยครับผม โอ้ยทำไมต้องหันมามองหน้าด้วย อุ้ยไม่ ทำไมกูอยู่ในที่สาธารณะแล้วกูยังกลัวอยู่วะเนี่ยที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยสำหรับหญิงสาวน้อยหน้ามน คนหลายใจเหมือนเราเลยโอ้ยเสียงวิ่งโอ้ยวิ่งวิ่งมากเลยอันนี้คืออาการเมารถเมล์ใช่ไหม ไปทำงานดีกว่า อุ้ยเข้าผิดด้าน <laughs> เข้าผิดด้าน แล้วมันวิ่งอะไรเนี่ย โอ้ โอ้กระตุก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 กระตักกระตุกกระตัก วันนี้หวังว่าจะไม่มาสายกูก็มาสายแน่เลย ขนาดมารถปกติกูยังมาไม่ทันเลยอันนี้รถเมล์ด้วยนะ รุ่นพี่เส้นไปอยู่ไหน มารับหนูที หนูโดนโรคจิตรุมทำร้าย หนูไม่น่าไปเก็บโทรศัพท์ให้เขาเลย เหลือรุ่นพี่กูหายรุ่นพี่กูไปไหนเนี่ย รุ่นพี่ชีวิตเคยอยู่เป็นที่เป็นทางไหมโอ้โหหิมะตกแล้ว frame rate กูนี่แบบ ทะลุทะลวงถึงศูนย์เลยทีเดียว รุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ยรุ่นพี่ผมไปไหนไม่รู้ครับ โอ้ย Put away stuff and talk to senpai อ่ะเอาของวางกันก็ได้อ่ะ ปิดเยี่ยมรุ่นพี่ส่วน quest ต่อไปให้ไปตามหารุ่นพี่ครับ <laughs> รุ่นพี่อยู่ไหน ทำไมมา วันนี้รุ่นพี่ถึงซ่อนเรา พี่เข้าห้องน้ำเปล่าพี่ขี้อยู่เปล่าโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าบอขี้อยู่จริงด้วย <laughs> เมื่อกี้กดเมาส์รัวๆเลยใครไม่รู้โอ้ยแกทำให้ฉันตกใจนะเนี่ยวันเนี้ยโอ้ยปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวได้ไหมตอนที่ฉันเข้าห้องน้ำเนี่ยฮะ sorry ครับรุ่นพี่ครับ โอ้ยบ้าจริงไปทำงานไป โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยรุ่นพี่ก็ quest มาให้เดินมาถามรุ่นพี่โอ้ยโอ้ยใครไม่เอาอยู่ไกลโอ้ยโรคจิตเปล่า โอ้โหตัวสูงโย่งมาก โอ้โหสูงประมาณ2 เมตรได้อะ โอ้โหถ้าเขาจะจับกดข่มขืนผมนี่ยังง่ายเลยนะเนี่ย โอ้ย มีรับออเดอร์ตรงนี้ด้วยโอ้โห sorry นะครับผมพอดีไม่เห็นครับอันนี้ quest ใหม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนคาราเมลมัช อะไรเนี่ยมัชชิลาโต้ครับผมคาราเมลมัชชิลาโต้จำไม่ได้ไปดูสูตรแป๊บนึงนะเสียงรถลุงดับเครื่องก่อนไหมมันดังครับ คาราเมลมัชชิลาโต้ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะนี่ไง coffee นมแล้วก็คาราเมลไซรัปคาราเมลซอส จัดไปเลยครับ นี่เอานมมาปั่น ลุงช่วยดับเครื่องก่อนได้ไหม ลุงไม่ได้สั่งอย่างสองอย่างนะลุงสั่งโคตรเยอะเลย ซาลาเมลซาลาเมลด้วยนะคาราเมลอยู่ไหนวะเนี่ย คาราเมลเสร็จปุ๊บก็นี่ครับนม รึบ แม่มีเปิดร้าน <laughs> มีเปิดร้านตรงนี้ด้วย เพิ่มความยุ่งยากแห่งชีวิตมากมายหลายกองคาราเมลมาชิลาโต้อีกแล้วเยี่ยมไปเลยครับจะได้ไม่ต้องไปเดินเยอะทำไมเมื่อกี้กูไม่ กดออกมาทีเดียวเลยวะ นะครับอย่าบ่นมากครับผมทำไปนะครับเป็นลูกจ้างเขาต้องแบบนี้ครับ นี่ครับอีกหนึ่งที่ครับคุณลุงครับ ไม่ดับเครื่องผมเอ้ยเดี๋ยวลืมใส่ฝาแป๊บนึงนะลุง เอา คาราเมลมาชิลาโต้ มีกาแฟแล้วก็ต้องมีขนมตามสิใช่ไหม pumpkin cake ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง โอ้ยหาโคตรยาก <laughs> นี่ครับ เอาไปเลย แล้วก็เอ้ยทำไมสั่งเหมือนกันก็ไม่บอก ผมก็ไม่ดูมันเอ้ยเดี๋ยวสั่งหยิบผิดไหมเนี่ย หยิบถูกแล้วนี่หว่า เดินมาแบบโทงๆไม่ดูเลย หยิบผิดนี่ ตะลึงอึงยงเลยนะ ไปแล้ว อันนี้คือคนที่มานั่งดูดเน็ต Wi-Fi ร้านกาแฟนะครับผมไม่สั่งอะไรเลยนะครับ ไม่เป็นมนุษย์แบบนี้ฮะเดินไปต้องเดินไปสั่งสอนสักหน่อยครับออกไม่ได้ด้วย โอ้ยลูกค้าคนต่อไปเข้ามาเลยครับโอ้ยหญิงเฒ่า หญิงเฒ่าหน้าแก่ ครับผมสั่งเลยครับ แอดป้าขอ ชาเขียวลาเต้แล้วก็เอาวัฟเฟอร์มา1ชิ้นนะ
ชาเขียวหนึ่งที่แล้วก็วาฟเฟิลสินะคะ
ใช่แล้วชาเขียวลาเต้แล้วก็วัฟเฟอร์ที่มันอร่อยอร่อยอะนะฉันมาที่นี่เป็นรอบที่2แล้วอะ
หวังว่าคุณจะชอบนะ
ขอบคุณมากที่เสิร์ฟให้ฉันลูกของฉันก็ชอบที่นี่เหมือนกันนะเธออยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอฉันจะให้อันนี้กับเธอนะถ้าเธอต้องการอะ อะไรวะนี่มันคือกำไล ปัดกวาดสิ่งชั่วร้ายอะนะเธอควรจะเก็บมันไว้นะ ปัดกวาดความชั่วร้ายคิดศัพท์ในหัวก็ได้แบบเนี้ยครับผม <laughs> ฉันซื้อมันมาจากในทีวีอะนะพวกเขาบอกสรรพคุณเกี่ยวกับมันแบบเนี้ย <laughs> โอ้ คุณป้าขายกำไรเหรอครับเธอเชื่อไหมอ่ะจ่ายแค่ 9,900 เยนเองนะโอ้โหราคาเกือบ 3,000 ครับ โอ้ ไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นเจ้าของมันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะนะ ในยุคนี้อ่ะนะ การซื้อของผ่านโทรศัพท์นี่มันสะดวกจริงๆเลย เนี่ยพวกมันเนี่ยอยู่ห่างออกไปแค่ ไม่กี่ปุ่มเท่านั้นเองอะนะ หมายถึงแบบกดไม่กี่ปุ่มก็ สั่งซื้อของได้ใช่ไหม เอาสรุปกูซื้อมาด้วยโอ้เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> ซื้อแล้วโยนทิ้งแม่งเอาไปครับ <laughs> ถังขยะชอบ ถังขยะชอบกินสิ่งนี้นะครับผม ออเดอร์สติกเกอร์ green tea latte ชาเขียวลาเต้ ใส่อะไรบ้างวะ ในว่าชาเขียวลาเต้อ๋อ วานิลาไซรัป นม แล้วก็มัทฉะ powder ใช่ไหมอ๋อโอเคครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมลืมโอ้ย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 กระตุกกระตุกก็เคยชอบสิงประตู วานิลาไซรัปวานิลานมโอเคครับ นี่วานิลา วานิลาอยู่ไหนวะ นี่วานิลาไซรัปแล้วก็นม ไม่เอานมไปต้มวะลืม นี่ครับ แล้วก็มัทฉะ powder นี่ใส่ไป1ช้อน เมื่อกี้รู้สึกเสียดายกำไรอยู่นะ ผมเอาไปทิ้งทำไมวะเนี่ยลืมไม่ได้ลืมบ้าบ้าบอๆอะไรไม่รู้ผม อ่ะเอาไปครับ ป้าไม่ทันแล้วผมโยนทิ้งถังขยะไปแล้วครับ American waffle American waffle อยู่ไหนวะ ป้าหมดถ้าหมดทำไงอ่ะมันมีแต่พายอ่ะป้าเฮ้ยนี่ไงโอ้โห ดูไม่ดีเป็นงูนี่ฉกไปแล้วนะผม โอเค โอเคครับป้าผมรับประทานให้สุขใจอร่อยแล้วกันนะไม่นั่งในร้านหรอครับข้างนอกมันหนาวนะครับผมไปแล้วป้าได้เชยชม ออกไปแล้วอ่ะมาแล้วลูกค้าโอ้ยนี่ครับรถมันยังรวดเร็ว อิลิเชปเซ่โดโซออกมาเลยครับ ประตูปิดด้วยมันเย็นมันหนาว โอ้ยทำไมแต่งตัวแบบ โคตรเซเลอร์มูน ไอดอลนะครับผมโอ้โห
พี่สาวคะ
โอ้โห ไม่เอาดีกว่าเสียงนี้เอาไว้ใช้สำหรับ พนักงานร้านกาแฟแล้วนะครับ พี่สาวคะคุณไม่ใช่คนน่ารักอย่างนั้นอ่ะคุณเป็น หมดคุณเป็นนางแบบหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่แค่คนเสิร์ฟกาแฟ <laughs> เป็นได้แค่นี้โอ้เสียเปล่าจริงๆเลยอ่ะฉันขอโทษนะคุณควรใช้ประโยชน์จากไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ โอ้หมายถึงแบบสวยมากอย่างเงี้ย คุณต้องการให้ฉันแนะนำคนไปที่ออฟฟิศไหมอ่ะขอเบอร์ของคุณหน่อยได้ไหมคะแม่จะแนะนำสาวร้านกาแฟไปทำเป็นนางแบบอย่างนั้นเหรอ
เสียใจนะแต่ฉันไม่ค่อยแน่ใจกับเรื่องแบบนี้อะนะฉันไม่ค่อยชอบเรื่องนางแบบอะ
ก็สวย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 ทิ้งสวยขว้างไงครับ แหมเข้าใจแล้วล่ะนะแม่คนสวยงั้นฉันไม่สนใจแล้วละกันนะว่าคุณจะสนใจไหมอ่ะ โอเค งั้นฉันขอsalted caramel mocha ที่หนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับผมแหมมาชักชวนเป็นนางแบบเนี่ยเราเป็นร้านสาวสาวขายร้านกาแฟผมเลิศหรูอลังการที่สุดแล้ว สั่งsalted mocha caramel โอ้โห ยาว ยาวมากๆเลย coffee นม คาราเมล จำแค่นี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมก็ลืมครับผม มันใส่น้ำแข็งมานะลืม ไม่ใส่นะครับผม มีแค่ กาแฟ โอเค กาแฟแล้วก็นม แล้วก็คาราเมลอะไรนะมันเป็นซอสหรือไซรัปคาราเมลไซรัป hazelnut syrup แล้วก็ช็อกโกแลตซอสนะครับผมคาราเมลไซรัป hazelnut syrup คาราเมลไซรัปแล้วก็ช็อกโกแลตซอส เยี่ยมครบหรือยังวะ ไปดูแป๊บหนึ่ง นมคาราเมลไซรัป hazelnut syrup โอเคผมครบแล้วนะครับครบแล้วห้ามเลิก โอ้โหมุกนี้ เล่นเล่นจนหัวสมองกูเปื่อยหมดแล้วเนี่ย เอาไป เยี่ยมไปเลย สั่งแค่นี้ก็กินแค่นี้แหละครับ ไป ดูว่า โอ้ยอยากเห็นหน้าตาของตัวเองซะเหลือเกิน มันสวยขนาดไหนวะทำไมกูถึงโดน stalker แล้วก็โดนมาชักชวนเป็นนางแบบเนี่ย แหมอยากเห็นหน้าตัวเองซะเหลือเกิน ดูในห้องน้ำก็ไม่ได้ด้วยนะประเด็น อันนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ลูกค้ามาแล้วมาไหมไม่มา โอ้ย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย มาแล้วครับ ลูกค้าอีกคนหนึ่ง ถอดเสื้อมาด้วยชีวิตนี้คือไม่กลัวความหนาวความเย็นแล้วใช่ไหม โอ้ <laughs> มาเต้นยั่วด้วย โอ้ my god ไอ้นี่สิที่เรียกว่าโรคจิตของจริง โอ้โห โอ้ยจะเอาอะไรฮะ บอกมาเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย วันนี้มันร้อนจริงๆเลยนะ ถ้าฉันได้คาราเมลคาปูชิโน่นะ
ขอประทานโทษนะคะ ช่วยใส่เสื้อโค้ทแล้วก็หยุดเต้นท่าประหลาดๆได้ไหมคะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยกูต้องไปเจอลูกค้าอะไรแบบนี้ทุกๆวันเลยเหรอเนี่ยฮะเฮ้ยไปเอานะ ฉันจะไม่อยู่ที่นี่นานหรอกนะ โอ้ย <laughs> ไม่ได้ครับ มึงต้องสนใจในตัวกูมั่ง โอ้แม่สาวน้อยทุกเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเยอะนะ แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะ ดังนั้นแค่ฉันไม่ใส่ข้างบนนะก็ไม่เป็นไรอ่ะใช่ไหม มีเล่นแง่กับกูด้วย แต่ว่านี่มันประมวลกฎหมายอาญาที่ 174 นะจ๊ะเพราะคุณรูปหล่อหน้าขาวใส ไร้เสื้อผ้า
กรณีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นการทำการลามกอนาจารในที่สาธารณะ แต่ก็เป็นการกระทำที่บ้าอย่างยิ่งที่คนธรรมดาจะมาเปลือยกายในช่วงเวลาดังกล่าวนี่เข้าใจไหม
<laughs> โอ้ย
ในกรณีนี้ยังมีการสงสัยว่ามีการใช้ยาเสพติดใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่เบาก็ไม่เมาก็บ้าครับ โอ้งั้นฉันกลับบ้านแล้วกันนะ เอ้า มึงโอ้โหนี่ครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้ทีหน้าไม่ขายแล้วนะครับ โอ้ย บ้าบอคนละครั้ง โอ้ เลิกงานเลิกร้านสักทีนะโอ้โห มีกูต้องเอามาทิ้งอีกเยอะเลยครับโอ้ทิ้งในนี้ไม่ได้ด้วย ถังขยะเล็กๆมันใช้ไม่ได้หรอ ลำบากลำบน ทิ้งไปเลยเยี่ยมหนึ่งอันโอ้มี5อันเลยเหรอเมื่อกี้ในร้านเห็นมีแค่สามกองไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องโยนเราลงไปด้วยไม่ใช่ แหมสวยขนาดนี้จะเป็นขยะได้ไงเชีย จะปิดทำไมเนี่ยฮะ มันเปิดยากรู้ไหม คอมก็กระตุกเดี๋ยวปิดประตูอัดหน้าอีกไม่ดีเลย โอ้ข้างนอกมันหนาวเหลือเกิน อุ้ยโอ้โหวาร์ปทะลุกำแพง ไหนตรงไหนมีถังขยะอีกตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่หยิบไม่ได้ โอ้ยถังขยะนี่มันหลบซ่อนเก่งเหลือเกินเนาะต้องไปดูตรงไหนเนี่ยฮะ ถังขยะถังขยะถังขยะอยู่ในนี้หรือเปล่า อ่ะ <laughs> กระดาษทิชชู่หมดโอ้ถ้าเข้าห้องน้ำนี่คือจบสิ้นชีวิตนี้แล้วนะครับ อ๋อทำความสะอาดห้องน้ำครับลืม <laughs> โอ้สกปรกมากๆเลย Dirt the toilet ทำความสะอาดห้องน้ำก็ไม่เห็นมีใครเข้าเนาะก็มีแต่รุ่นพี่ที่เข้าไปขี้เฮ้ยโทรศัพท์ ผมหาย อ๋อน่าจะเก็บไปแล้ว เอาอะไรไปทำความสะอาดอะ <laughs> บลูม อันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่ครับไม่รู้เหมือนกัน ลองเอาไปดูไม่เคยได้ใช้เลย เฮ้ยใช้จริงด้วย นี่ ทิชชู่หมดแล้วไปเอาทิชชู่ที่ไหน อุ๊ยเรามีตัวตนนี่วะแต่ไม่มีเงาครับเป็นผีที่ไม่มีเงา ไอ้ ทิชชู่อยู่ไหน ไอ้จะปิดเอ้ย <laughs> นี่กูเก็บอะไรมามั่งแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวกูเก็บของคืนไม่ได้โอ้ยเอาไว้ตรงนี้ โอ้ยนี่มันบั๊กใช่ไหมครับ โอเคเอามากับไม้ถูพื้นคู่ใจเนี่ยแหละครับ นี่ไงกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ เอาไปใส่ไว้ในนี้แล้วก็จะจบเกมใช่ไหม ยัดเข้าไปเลย เกมผมค้าง อุ้ย โอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย มาสั่งกาแฟเหรอ โอ้โห เอาลาเต้โอ้ยเอามันอันนี้คือนับเวลา เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมเริ่มลนแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เอ้ยเอา blender มาทำไมไม่ใช้ อุ้ยถ้าเกิดกูทำไม่ทันคือกูจะโดนข่มขืนจนตายใช่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เคยทำกาแฟรวดเร็วขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เอาไปเอาไปเอาไปเลย เอ้ยทำไมลูกค้ากูเยอะจังเลยแล้วสั่งแต่ลาเต้ด้วยนะเอ้ยไม่เอาเอานี้ โอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับผมชีวิตเริ่มวุ่นวาย เฮ้ยเฮ้ย พี่เขาจะมาทำไมกันเยอะแยะ นี่คือผีใช่ไหมนี่กูโดนผีหลอกแล้วใช่ไหม เอาไป เอาไปมีอีกไหมโอ้ยมีอีกอุ้ยอุ้ยลูกค้าอย่างเยอะโอ้ยอันนี้เยอะกว่าเดิมอีก โอ้ยลาเต้มีแต่ลาเต้ทั้งนั้นเลย โอ้พี่ทำผมงงนะครับ โอเค นะครับสั่งลาเต้เยอะกูก็จัดลาเต้ให้มึงเยอะๆแบบนี้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนเราคนเราคนเรา มันนับเวลาตอนอันนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยลืมใส่นมบ้าจริง เออเอออะโตเอโตอ๋อ อ๋อ ทำไม่ทันครับ เออจะโดนอะไรล่ะ ผมรอรับผลกรรมของผมอยู่นะเนี่ย ไม่เอาแล้วกลับบ้าน กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วโอ้ออกไม่ได้แล้วครับผม อุ้ยออกไปได้ด้วยมืดแล้ว มืดแล้วไปไหนต่อ ลันลัน เปิดสวิตช์ไม่ได้ด้วย อันโอ้โหผมโดนฆาตกรรมในห้องสตาฟแน่นอน โอ้ชิตแม่ สุดท้ายก็แค่ฝันไป โอ้ นั้นใครอะ เราใช่ไหม อุ้ยมันมองกันแบบนี้แล้วเหรอ โอ้โห ถ้าเกิดสมมติตรงนั้นเป็นผมแล้วก็มีเกย์แบบโรคจิตกล้ามล่ำๆมันมองผมอยู่แบบนี้ผมก็น่าจะรู้สึกอาการแบบขนลุกเหมือนกันอะ โอ้โห โอเคครับผมมันก็ ขอลาไปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสมควรแก่เวลาแล้วครับชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมงั้นก็เจอกัน part หน้านะครับผมคลิปลงทุกวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน part หน้านะครับผมบ๊ายบายไปละ